ข้างแรกไปนะครับ เรามาต่อข้างที่สองกันเลยนะครับ จัดใส่เข้าไปเลยนะครับ ข้างนี้ ก็ใส่เข้าไปอีกนะครับสี่เส้นนะครับ วาง ให้รอบแกนนะครับสี่เส้นก็จะได้มัดก่อนนะครับ คือ แรกเนี่ยผมจะมัดติดแกนก่อนนะครับ วัดก่อนนะครับตรงไหนนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เราก็จะมัดให้ติดแกนไว้ก่อนนะครับสี่เส้นแรกเนี่ยผมจะ ให้ติดแกนไว้ก่อนเลยนะครับ
แม่คะขอบคุณนะคะ จ้า ค่ะเดี๋ยวเขาเข้ามาเองด่าค่ะแม่ กลับเลยนะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทำงานต่อเดี๋ยวหน้ามาใหม่ค่ะ
โอเค <laughs> มาครับมา โอเค จัดใส่เลยนะครับรอบนี้ก็เราก็ใส่เข้าไปนะ เส้นตอกเราเตรียมไว้แล้วนะครับเราก็วางเลยนะ ใส่ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะบดนะครับ ชุดนี้เป็นงานใต้ติวนะครับ ทำเป็นตอกใต้ติวนะครับ <coughs> ข้างที่สองนะครับ ทำข้างที่สองนะครับของงานใต้ติวนะ รอบนี้วางไปทั้งหมดสิบเจ็ดเส้นนะครับ คือตอกงานไม้ไผ่ผมจะใช้ค่าละยี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าผมทำมาแต่ไหนแต่ไรก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะมีเศษๆเรื่อยๆหน่อยอาจจะเกินไปสักเส้นสองเส้นก็อาจจะอาจมีบ้างนะครับ โอเคได้แล้วเราก็ล็อกเลยนะ ก็มากระแทกให้เส้นต่อเขาเท่ากันหน่อย โอเคได้ที่ก็เทียบกันหน่อยนะโอเคเด๊ะๆเลยนะครับล็อกได้เลยนะ ก็ลงไปเลยนะครับเพื่อจะทำรอบสุดท้ายนะครับ ชั้นนอกนะครับก็จะเป็นเสร็จนะครับในการเข้าตอก กะก้อนนะ โอเคนะครับเท่ากันแล้ว ลงมานิดหนึ่ง นะเรามาใส่กันต่อเลยรอบนี้สิบเส้นนะครับจัดใส่ไป วางเลยนะครับสิบเส้น วางเรียงชิดติดกันไปใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ วางแบบ เรียงเส้นนะครับ ครบแล้วก็ซ้อนเส้นนะครับ จัดไปครับจัดไปใส่เข้าไป เราก็จะได้เราก็จะเสร็จไปอีก ข้างที่สองนะครับ ในการเข้าตอก ใต้ติวนะครับงานไม้ไผ่นะ เสร็จก็จะเหลือทำอีกหนึ่งคู่นะครับ โอเคครบ เย้ล็อกเลยครับล็อกเลย ล็อกก่อนนะครับ โอเคเท่ากันแล้วนะครับ เท่ากันแล้วเราก็ล็อกเลยนะ ทำด้าม <coughs> ต่อให้เสร็จไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้ว ลงไปเลยนะครับ ทำด้ามนะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับจังหวะนี้ จะเสร็จไปอีกหนึ่งข้างนะครับ รวมกันเป็นสองข้างก็เสร็จหนึ่งคู่นะครับ พับไขว้กากบาทแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จข้างที่สองนะครับ ของงานตอกใต้ติวนะครับ เรียบร้อยครับเนี่ย ก็จะได้ตอกแบบนี้นะครับ เป็นงานใต้ติวหนึ่งคู่นะครับ เอาลองฟังเสียงดูครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เตรียมส่งครับเตรียมส่ง